นกหลับ
ตาย
ไม่ใช่นกตายนะนกหลับ
นี่มายากล นี่คือนกหลับเออไม่ใช่นี่คือนกตายนะครับผมเราเราจะใช้ อ่าคาถาเสกให้นกตัวนี้ฟื้นขึ้นมา ฟื้นแล้วขึ้นขึ้น
หลับจริงเหรอเนี่ย มันน่าจะสบายนะนอนท่านี้เนาะ หนึ่งนาทีผ่านไปนะครับ ยังไม่ขยับเลย
อีก สามสิบวิมันจะตื่น
สบายจริงๆเลยนะ หนึ่งนาทีครึ่งแล้ว ยังไม่ลุก
ใกล้ละใกล้ละใกล้จะลุกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งให้มันลุกด้วยเดี๋ยวตาป๋องกำลังเดินมา เดี๋ยวจะบอกว่าตาป๋องนกตาย
ของมาไปพอดีแน่เลย มันตกใจ
เอานกไปย่างนกตาย
ไหนวะ มันตายได้ไง
ผมเสกให้มันหลับไม่ได้ตาย
หลบเถอะ เอาดูดิ
เสกให้มันหลับ
นอนเลยเหรอ หายใจโรยดินเลยไหมฮะ
มันนอนสบายเนาะ
จิ้มมันยังไม่จะลุกเลยเริ่มจะ
เฮ้ย
<laughs>
อะไรอ่ะ
มันหลับจริงหรือเปล่านะ ไปแล้วไป่แล้ว
เฮ้ยเย็ดเย
โดนหลอก